รีวิวเขาช้างเผือกแบบคนขี้เกียจได้ไหมนะ ก็คือว่าเราไปเขาช้างเผือกมา แล้วเราก็ถ่ายคลิปมาเยอะมากกะว่าเราจะมาตัดรีวิวจริงๆนะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราถ่ายมาเยอะมาก มันเยอะมากจริงๆ จนเรารู้สึกว่าขี้เกียจตัดจังเลยโว้ย ก็เลย จะมารีวิวแบบคนขี้เกียจอะก็เลือกคลิปที่ชอบแล้วก็ จะมาเล่าถึงความรู้สึกตอนนั้นละกัน 16 สายที่โทรติดสำหรับการจองนี่ขอขิงได้ไหม ขอขิงนิดนึง แค่นี้ก็จะขอขิงแหละ 16 สายเอง เรามานอนคืนก่อนไปเดินขึ้นเขาที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ก็คือเข้าไปกางเต็นท์นอนในอุทยานเลย ในอุทยานมีที่นอนกางเต็นท์เยอะมากและกว้างมากๆ เลือกนอนได้เลย ตื่นเช้ามาเรามาจุดลงทะเบียนแต่เช้าก็จะมาเจอพี่นกเงือกที่เป็น signature เป็นผู้ต้อนรับของที่นี่ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมพอเรามาพี่นกเงือกเดินหนีเข้าไปข้างในไม่ได้รับเหมือนทุกคน เสียใจนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาฟังพี่เจ้าหน้าที่คนสวยอธิบายเรื่องลูกหาบแล้วก็การขึ้นไปต่างๆค่ะ
ลูกหาบรับจ้างอย่างนี้ค่ะ ลูกหาบ มีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ รับจ้างแบกเป็นกิโลกรัมละ50 บาทขาขึ้น และ50 บาทขาลงมา แต่ขาลงเนี่ยสัมภาระเราน้อยลงอ้วนลองถามเขาว่าเขาคิดยังไงนะ ว่าจะเท่าเดิมหรือว่าลดหลั่นตามจำนวนน้ำหนักที่คงเหลือนะ แบบที่สองก็คือจ้างช่างเหมาบุคคล สามไม่เกินในค่าน้ำหนักไม่เกิน30กิโลขาขึ้น ขากลับลงมาสัมภาระเท่าที่เหลือพร้อมขยะ ถึงหมู่บ้านจ่าย1,500แต่ถ้ากิโลที่31ขึ้นไปก็ยังกิโลกรัมละ50 บาทสองขานะ
พอเสร็จแล้วเราก็ต้องขับรถจากอุทยานมาที่บ้านอีตองค่ะ มาตรงจุดขึ้นทางช้างเผือกก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยเช็คชื่อนะ อันนี้ถ่ายคอนเทนต์ค่ะกับแฟนค่ะ แล้วเราก็เดินไปอีกสักพักแบบพักแบบได้เหนื่อยอ่ะ ก็จะถึงจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มจริงๆค่ะ อันนี้พี่ที่เขาลงมาก่อนนะคะ เราก็คือมาคุยกันว่าถ้าขึ้นไปตรงที่มันชันๆในตรงไฮไลท์เราต้องถือกล้องยังไง ถ่ายกล้องยังไงถึงจะสวยถึงจะปัง พี่เขาสุดยอดมากต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มเดินแล้วค่ะ อันนี้ทางช่วงแรกๆก็ร้อนนะคะ ทางขึ้นมาสักพักก็ร้อนค่ะ แต่มีลมโอเค สบายหน่อย ตรงนี้เริ่มเห็นวิวแล้ว อันนี้วิวมันเหมือนเป็นช่วงแรกๆที่เราได้เห็นวิวภูเขาหลังจากแบบร้อนๆขึ้นมานะ ซึ่งมันก็ สวยจึ้งเป็นที่พึงพอใจ ขอบคุณที่จุ๊บนะ อุ้ยอันนี้แวะสวีทหวานกันนิดนึง ก็คือตอนนี้หน้ามันยังไม่หยึง ก็เลยแบบถ่ายรูปคู่หน่อยเตง มาถ่ายรูปคู่กัน โอเค แล้วทีเนี้ยเตงถ่ายรูปให้เขานะ แต่ว่าไม่เอาไม่เอาขอให้เห็นวิวไง บีบไม่เคยได้จ้า คนนี้เองแฟนฉันบีบไม่ได้เลย แต่ว่ามาเดินด้วยตลอดแล้วก็พกนี่มะขามจี๊ดจ๊าด เลยจะเล่าเรื่องมะขามจี๊ดจ๊าด
ขึ้นมา3 วัน
มะขามจี๊ดจ๊าดคือสิ่งที่เราและเพื่อนพกกันไปในทุกทริปที่
ได้หมด ได้ปิดแบนไหม
เดินป่าไม่ใช่เดินป่าก็พกไปจ้ะ
เขาไม่ได้จ้างเราเออ
เพราะว่า
เข้าได้แล้วนะ
คุณประโยชน์หลากหลาย เปรี้ยวจี๊ดทำให้ตื่น แล้วก็เวลามาเดินป่า
เออเออ
เวลาเหนื่อยๆนะ ได้ กินเกลือเม็ดเกลือกับ
กินคนเดียวไม่แบ่งเพื่อนเลยเหรอ
เค็มกับเปรี้ยวอ่ะ
แบ่งเพื่อนข้างหลังหน่อย
โอ้ยกลืนน้ำลายเลย มันจะรู้สึกแบบรู้สึกมีกำลังกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็คือเขาบอกว่าเกลือมันจะช่วยเรื่องไม่ให้เป็นตะคริวด้วย
กดตะกร้าก่อนค่ะ
อันนี้จะมีผีเสื้อที่เราจะเห็นอ่ะ มันมีผีเสื้อหลากหลายหลายสีมาก ก็ถือว่าสวยนะ ระหว่างทางหิวใจได้อยู่ อันเนี้ยเริ่มแบบชัน แต่จริงๆมันก็ชันมาเรื่อยๆนะ แต่ ตรงนี้ก็คือเหมือนเราเริ่มใกล้จะถึงแล้วปะ จำไม่ได้ ก็คือถ่ายไว้ ถ่ายนั่นแหละ แต่ตรงเนี้ยเวลาเจอวิวสวยๆทีไรมันก็จะต้องควักมือถือออกมาแบบเก็บภาพหน่อย พาโนรามา อ๋อ ตรงนี้เราพักกัน พักเหนื่อย เพราะว่าไอเนินเนี้ย เวลาถึงเนินทีไรอะ เราก็จะแบบหยุดรอกัน อันนี้ น้ำโค้กที่เป็นสินค้าเลื่องชื่อลือชา ยิ่งกว่าสินค้าโอท็อปบนเขาช้างเผือกค่ะ นี่พี่ลูกหาบเขาจะแบกขึ้นมาเย็นๆชื่นใจ ควรจะรีบซื้อ เพราะว่ามันจะยังเป็นวุ้นอยู่ในช่วงนี้ ช่วงต้นที่แบบถ้าเจอพี่เขาก็คือให้ถามซื้อเลยถ้าอยากกินเป็นวุ้น มันสดชื่นมากจริงๆแก มันสดชื่นกว่าน้ำโค้กอยู่ภาคพื้นดิน
โค้ก50 บาท ไม่ได้อะ
ก็คือเรา enjoy มากกับการกินโค้กตอนนั้นพอกินโค้กแล้วก็แบบขอถ่ายคอนเทนต์กันหน่อยได้ปะมันก็แบบมีแรงแล้วอะ
แอคท่าหน่อย
ไม่เอาเก็ตอันนี้ดีกว่า
เอา แค่100 ล้านให้คิดดูดิ
ยืนจะทำให้ดูนะ ให้หนูนะ เต้จะทำ
ฉันต้องทำยังไง
แต่ดูวิวดิวิวอะ
หัน
วิวมันแบบมึงเก่งมากมึงขึ้นมาจะถึงแล้วเว้ยมึงสู้ต่อไป ลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนั้นคือจุดแคมป์ที่เราจะต้องกางนะคะ แต่ตรงเนี้ยคือแบบมันลาดชันลงมากอะเราต้องแบบ ค่อยๆเดินค่อยๆค้ำลงไปอะแต่มันก็จะมีกำลังใจตรงว่านั่นจุดตั้งแคมป์อยู่ข้างหน้าลงไปค่ะลงไปอีก ถึงแล้วในที่สุดก็ถึงลานตั้งแคมป์และมันต้องฉลองด้วยอะไรด้วยน้ำโค้กเป็นวุ้นอีกสักคนละขวดที่สุดแล้ว ตอนเช้าที่เนี่ยวิวสวยมากๆแสงสวยมากจริงๆแล้วตอนกลางคืนอ่ะดาวสวยที่สุดที่สุดอะที่สุดเลยอะเหมือนแบบนางฟ้านางสวรรค์มาแบบใส่ผ้า glitter อะวิ่ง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 มันดีมากจริงๆเขาช้างเผือก แล้วเดี๋ยวต่อไปถ้าใครนะคะที่ทนฟังมาได้ถึงตอนนี้แล้วอยากจะฟังรีวิวต่อไปอีกจะเป็นเส้นทางที่เดินไปสันคมมีดค่ะว่าแล้วก็พูดไปเรื่อยมากมายแล้วตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบนะคะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าใครตื่นเต้นแล้วตดแตกกรุณาอย่ามาที่นี่นะคะสงสารเจ้าหน้าที่นะคะ